สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ วันนี้ใบเตยก็จะมาทำ Pick a Card นะคะ เป็นคลิปฉบับสั้นๆ เดี๋ยวจะขึ้นรูปหน้าปกให้เลือกรูปนะคะ มีไพ่สามกองให้เลือกนะคะ กองหนึ่งกองสองกองสาม วันนี้มาแบบรวดเร็วนะคะ เราจะทำหัวข้ออะไรดี หัวข้อก็ยังไม่ได้คิดเลยจ้าแม่หมอจ้า <laughs> หัวข้อก็ยังไม่ได้คิดเลยนะคะอ่าเอาเป็นว่าเรามาทำหัวข้อนี้กันแล้วกัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในเร็วๆนี้ และอะไรที่เราควรรู้ตอนนี้นะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องราวของคุณนะคะ ก็สวัสดีชาวกองหนึ่งเลยนะคะ ต้อนรับชาวกองหนึ่งเข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ ไปเลยจะเปิดกองละห้าใบเท่านั้นนะคะ อ่ะดูซิว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราในเร็วๆนี้ และอะไรที่เราต้องรู้ตอนนี้ ให้ไพ่บอกเล่าเรื่องราวนำทางนะคะ ได้รับคำพยากรณ์ได้รับคำทำนายดีๆในวันนี้นะคะ ขอดูชาวกองหนึ่งนิดนึงนะ เปิดไพ่ห้าใบนะคะ ไพ่จะพูดว่ายังไง ไพ่จะบอกอะไร ไพ่จะไกด์อะไรคุณ ดวงของคุณเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ใช่ไหม ไม่รู้ว่าพูดถูกหรือเปล่านะคะ ดวงแข็งนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายนะคะ เป็นคนดวงเฮงคนหนึ่ง เป็นคนดวงดีคนหนึ่งเลยล่ะนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานบางอย่างเนาะ มันมีไพ่ของกงล้อแห่งโชคชะตาเข้ามา แสดงว่ามีจุดเปลี่ยนบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ สามเดือนไม่เกินหกเดือนนี้นะคะ ตัวเราเองเนี่ยนะคะ จะมีสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นนะ ซึ่งตัวเราเองเนี่ยนะคะ ถ้ารอคอยเรื่องใดอยู่ มันก็สิ้นสุดการรอคอยนะคะ อยากเปลี่ยนงานก็จะได้เปลี่ยนงาน อยากเจอคนรู้ใจ รอคอยความรักดีๆนะคะ ความรักดีๆก็จะเข้ามา ต้องบอกเลยว่า พลังงานดีๆนะคะ เกิดขึ้นกับคุณแล้วนะ ในเดือนนี้เนี่ย บางท่านได้รับการติดต่อจากคนเก่านะคะ คนเก่าในที่นี้อาจจะเป็นบริษัทเก่า เจ้านายเก่า หัวหน้าเก่า เพื่อนเก่าก็ได้ หรือ คุณจะได้งานใหม่ที่คุณชอบคุณจะได้รายได้ตามที่คุณต้องการนะคะเป็นการเริ่มต้นเดือนใหม่ที่ดีนะนับจากนี้ไปอีกเดือนหนึ่งเดือนไม่ถึงสามเดือนหนึ่งเดือนไม่เกินสามเดือนประมาณนี้นะคะ เราก็จะมี พลังงานบางอย่างที่มันเป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลง ซึ่งตัวคุณเองก็จะรู้สึก รู้สึกโอเครู้สึกยินดีนะคะรู้สึกชอบที่ที่การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้น นะคะบางเรื่องที่เราไม่คิดว่าเราจะสมหวังเราก็จะสมหวังนะคะเป็นช่วงที่พลังจิตพลังใจเราค่อนข้างดีนะคะมีความแบบ มีเซนส์บางอย่างมีลางสังหรณ์บางอย่างที่ค่อนข้างแม่นยำ นะ มีเซนส์มีลางสังหรณ์บางอย่างที่ค่อนข้างแม่นยำนะคะชีวิตเป็นดั่งฝันนะคะหรือเราจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราฝันมาตลอดว่าเราอยากจะเป็นแบบนี้อยากจะไปเที่ยวตรงนี้อยากจะกินแบบนี้อยากจะใช้ชีวิตแบบนี้ไลฟ์สไตล์ประมาณนี้มันก็จะเกิดขึ้นกับคุณ เนาะแล้วก็มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะเกี่ยวกับต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศค่อนข้างมีโชคนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติเป็นสายฝอนะคะ ที่มาชอบมาจีบมาอุปถัมภ์นะคะอันนี้ก็คือกองหนึ่งนะถ้าคุณเลือกกองหนึ่งก็ขอให้คุณโชคดีนะคะส่วนสิ่งที่เราต้องรู้ตอนนี้อะไรที่เราต้องรู้ตอนนี้ก็คือคุณกำลังได้รับการช่วยเหลือลับๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลอยู่นะคะพิมพ์เจ็ดเจ็ดเจ็ดรับคำทำนายดีๆนะคะขอบคุณกองหนึ่งค่ะเราจะมาต่อที่กองสองนะคะเรามาดูกันค่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้หนึ่งเดือนไม่เกินสามเดือนและอะไรที่คุณควรรู้ตอนนี้นะคะเราก็จะมาดูกัน ใช้เวลาคุ้มค่ามากนะคะ เป็นช่วงพักกลางวัน ก็เลย รีบทำคลิป เฉลี่ยแล้วได้กองละสี่นาทีได้เหมือนไพ่กองหนึ่งเลยนี่ นะได้เหมือนไพ่กองหนึ่งเลยนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ จริงๆก็ไปในทางดีนะถ้าเราไม่กดดันตัวเองมากเกินไปจนจนรู้สึกว่าเออมันทุกข์อกทุกข์ใจอะไรอย่างนี้นะ ชีวิตก็ไปในทางที่ดีนะอืมแต่ก็แต่ก็ระวังในเรื่องของความสุดโต่งบางเรื่องเนาะที่เราที่เรารู้สึกว่าเราสุดโต่งเกินไปเรา เคร่งครัดเราเอาจริงเอาจังเกินไปมันจะทำให้เราไม่มีความสุขนะคะไพ่ราชินีดาบออกมาบอกว่าอย่างนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเงินการทองนะคะที่มันจะมีเหมือน guideline บางอย่างเนาะมีเพื่อนมี connection ดีๆมีโปรเจกต์ใหม่ๆถ้าเราเป็นงานฟรีแลนซ์ก็งานเข้ามาเรื่อยๆนะคะคือ ตัวงานอาจจะไม่ได้ไม่ได้หนักมากไม่ได้เครียดมากอะแต่ว่าเงินมันตอบโจทย์เราเรารู้สึกว่าไลฟ์สไตล์ของเราในการทำงานเนี่ย มันมันลงตัวในเรื่องของการทำงานกับการหาเงินมันสมดุล นะมันค่อนข้างโอเคแต่ถามว่าเออความกดดันมีไหมในระยะหนึ่งเดือนไม่เกินสามเดือนเนี้ยคุณจะค่อนข้างกดดันค่อนข้างเครียดค่อนข้างซีเรียสว่าแบบ คือเราอาจจะตั้งเป้าสูงเกินไปหรือเรากดดันตัวเองมากเกินไปให้มันเหมือนเหมือนถ้าสมมติว่าเราวางแผนเก็บเงินสักหกหลักเจ็ดหลักแล้วมันยังไม่ได้ตามที่หวังอะ เราเฟลอะไรอย่างเงี้ยหรือการที่เราสุดโต่งบางเรื่องนะคะกินสมมุตินะคุณจะลดหุ่นอะไรเงี้ยคุณไม่กินเลยคุณอดไปเลยอะไรเงี้ย เคร่งครัดเคร่งเครียดเกินไปคือมันไม่สนุก นะคะเพราะฉะนั้นความสม่ำเสมอความต่อเนื่องความไปเรื่อยๆความแบบ ที่เราอดทนได้รอได้อะมันจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีมากกว่านะคะเรื่องเงินใบเตยมองว่าค่อนข้างบริหารจัดการได้ลงตัว ค่อนข้างที่จะ ตึงในเรื่องของการที่จะอาจจะวางแผนเรื่องเงิน อาจจะวางแผนว่าจะหาเงินยังไงให้ได้เพิ่มพูนเป็นทวีคูณมากยิ่งขึ้นตรงนี้อาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างซีเรียสในเรื่องของการหาเงินแต่ว่าติดขัดไหมใบเตยมองว่าไม่ติดขัดนะคะอารมณ์เราจะค่อนข้างแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดนะเพราะว่ามันจะเป็นอารมณ์แบบว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายขึ้นขึ้นลงลงบางทีอยากอยู่คนเดียวบางทีอยากเข้าสังคมบางทีอยากเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วก็อารมณ์แบบว่าตรงจัดนะหรือซ้ายจัดขวาจัดบางอย่างมันตึงเกินไปมันทำให้ชีวิตมันไม่สนุกนะคะสิ่งที่คุณจะต้องรู้ตอนนี้ก็คือจริงๆอ่ะมันมีเงินแบบลับๆมีดีลลับบางอย่างที่มันกำลังจะเข้ามาหรือให้เราระวังในเรื่องของศัตรูในที่ลับหรือคนในความลับก็ได้นะคะ คือบางทีมันอาจจะมีคนอยากรู้เรื่องของคุณอะไรอย่างเงี้ย อืมอยากรู้มากเกินไปอะไรเงี้ยเออก็ต้องระวังแต่มองว่าเรื่องเงินโดดเด่นคล่องตัวดีไม่มีปัญหานะคะก็ขอให้กองสองโชคดีนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีชาวกองสามค่ะเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราเร็วๆนี้คืออะไรแล้วก็อ่า อะไรที่เราต้องรู้ตอนนี้นะคะมาแบบฉบับสั้นๆเป็น Pick a Card ให้คุณได้ฟังกันเนาะในวันนี้นะคะเป็นช่วงพักเที่ยงมีเวลาประมาณสามสิบนาทีไปเลยกินข้าวเร็วนิดนึงนะคะเป็นคนที่ทำอะไรเร็วมากกินข้าวเร็วแล้วมีเวลาก็เลยแบบเออมาทำคลิปลงนิดนึงช่วงพักนะคะ นะแลดูเหมือนขยันเนาะใช่ไหม <laughs> แปดถ้วยแล้วก็หกดาบนะคะ แล้วก็แปดดาบโอ้กองเนี้ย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 นะคะต้องระวังในเรื่องของ ความเครียดนะคะจิตตกประสาทเสียนะคะประสาทกินนะคะ <laughs> อาการทางใจกำเริบนะคะ เออนะมันเป็นอารมณ์แบบว่าโดนปั่นหัวปั่นประสาทปลุกปั่นเออปลุกปั่นเออหรืออารมณ์แบบ ไมเกรนขึ้นหาทางออกไม่ได้เครียดอยู่ในเขาวงกตของความคิดตัวเองอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่ต้องรู้ตอนนี้เลยนะคือให้จัดการกับความคิดของเราให้ดีนะคะคือถ้ามันคิดดีไม่ได้เนี่ยนะคะคืออย่าคิดเลยอย่าคิดอะไรเลยให้ไปฟังเพลงให้ไปสวดมนต์ให้ไปทำอะไรที่มันเป็นการเปลี่ยนโฟกัสซะแล้วมันจะสบายใจขึ้นปล่อยวางให้ได้นะคะยิ่งอยากมากเท่าไหร่ยิ่งไขว่คว้ามากเท่าไหร่มันก็ยิ่งห่างไกลตัวเราออกไปมากขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ชาวกองสามต้องรู้ตอนนี้ก็คือให้ปล่อยวางให้วางใจ ง่ายๆชิลๆสบายๆเดี๋ยวมันมาเองให้อยู่ในอารมณ์ของความรักอารมณ์ของความรู้สึกดีอารมณ์ที่มันเป็นมันเป็นพลังงานในในคลื่นบวกในแดนบวกนะคะแล้วมันจะดีเองคือพบสถานการณ์มันไปเรื่อยๆไงมันไม่ได้มีอะไรที่มันแย่หรอกเพียงแค่บางอย่างเราอาจจะจิตปรุงปรุงแต่งเราคิดมากเกินไปทำให้มันอาจจะไม่ได้ส่งผลดีกับชีวิตเราเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นจัดการความคิดให้ได้นะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ก็คือ คุณจะได้โอกาสทางการเงินโอกาสทางการงานหรือการที่คุณกลับมารักตัวเองแบบสุดหัวใจอ่ะรักตัวเองแบบลึกซึ้งนะคะรักตัวเองในที่นี้คือคุณอยากจะลงทุนกับตัวเองทำอะไรเพื่อตัวเองมากขึ้นก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะขอให้คุณโชคดีแล้วมีแต่ความสุขเจอกันคลิปหน้าวันนี้ต้องบอกเลยว่ากองที่สามอ่ะพลังงานไม่ได้แย่นะเพียงแค่บางอย่างเราจิตปรุงแต่งเราคิดมากไปเองพลังงานดีๆรออยู่ทั้งเรื่องของเงินทั้งเรื่องของความรักที่เป็นรักที่ไร้เงื่อนไขหรือการเดินทางที่ราบรื่นลงตัวเพราะฉะนั้นปล่อยให้ชีวิตมันไหลไปตามธรรมชาติปล่อยให้มันเป็นไปตามทิศทางที่ควรจะเป็นเพราะสิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะก็ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขรับคำทำนายดีๆฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ